มีรถนี้เปล่า มีรถอันนี้ นี่วิวตรงนี้มันสวยดีนะ
<laughs> นั่นแหละค่ะ ค่ะนี่คือบรรยากาศที่ ช้างกลับมาจากร่วม ทำกิจกรรมที่วังทะลุนะคะนี่คือฟ้าใสนะคะ พี่ฟ้าใสพี่เอื้องหลวงบ๊ายบาย กลับไปแล้ว
ไปไหน
<laughs> กลับบ้านแล้ว ต่อไปก็รอน้องพลอยกันนะคะ น้องพลอยอยู่ไกลมากเลยยังไม่มานะคะยังมาไม่ถึง นี่ก็บรรยากาศริมทุ่งนานะคะ สวยงาม สวยงาม สวยงามมากเลย บรรยากาศ ยามเย็นนะคะ ตอนนี้ช้างของเราก็ เดินทางมาใกล้แล้วนะคะ บรรยากาศกลับมาจากร่วมกิจกรรมที่วังทะลุนะคะ นี่น้องพลอยของเราก็มาแล้วสวัสดีค่ะน้อย จ้า โอเค ก็มีน้องพลอย แล้วก็น้องน้ำเพชร แล้วก็มีคุณยายทองคูณนะคะแก๊งของเรา ส่วนพี่เอื้องหลวงก็ไปก่อนแล้วค่ะ ตอนนี้เรากลับมาจากวังทะลุกันแล้วนะคะ กำลังจะกลับบ้านกัน นั่นนะคะน้องพลอยของเราก็มาแล้วนะคะเดินมาแล้วใกล้จะถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็โห ระยะทางจากวังทะลุมาที่พักก็ประมาณ7 กิโลนะคะ ตอนนี้ก็เดินมาใกล้จะ ถึงตัวหมู่บ้านแล้วค่ะ ตอนนี้น้องพลอยก็แวะกินหญ้าก่อนนะคะ เหนื่อย <laughs> ก็พักบ้างอะไรบ้างค่ะ มาด้วยกันกับพวก น้องน้ำเพชรแล้วก็ยายทองคูณนะคะ ตอนนี้มีควานตัวน้อยมาด้วยนะคะ สนุกไหมคะพี่หลิน สนุกไหมคะ สนุกค่ะ โอ้กินหญ้าก่อนนะคะ ค่ะ
พอเดินมาไกลก็ไว้กิน
<laughs> เดินมาไกลเหนื่อยแวะกินหญ้าก่อนค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็พักก่อน เดินมาระยะทางก็ประมาณ7 กิโลอะค่ะ ก็จะถึงที่พักไปกลับนะคะ7 กิโล ตอนนี้ก็เหนื่อยค่ะ พักก่อนค่ะ <laughs> อะไรคะ ยิ้มยิ้ม รถก็เยอะค่ะ ช่วงเย็นแล้ว รถเยอะมากค่ะ ตอนนี้ก็พากันพักกินหญ้าก่อน กว่าจะถึงที่พัก ก็อีกประมาณ1 กิโลได้มั้งคะ โอเค เหนื่อยไหมคะ อย่าลืม <laughs> อย่าลืมอะไรนะ99อะไร <laughs> อย่าลืมอะไรนะคะ อย่าลืมกดอะไรนะคะ พี่หลิน อะไรยัง โอเค พี่พลอยก็จะเดินทางต่อแล้ว เดี๋ยวมืดก่อนนะคะ เดี๋ยวถึงที่พักมืดค่ะ ยายทองคูณก็ยังอยากกินอยู่นะคะ ยังไม่เดินมา น้องน้ำเพชรก็ยังไม่อยากเดินมานะคะ เหนื่อย ได้กินหญ้า น้องพลอยนำแล้วค่ะเนี่ย เดินไปก่อนแล้วค่ะ เร็วคุณยายทองคูณ เดี๋ยวจะมืดก่อนถึงบ้าน ค่ะ ตอนนี้ก็เดินทางกันต่อนะคะ เดี๋ยวถึงบ้านจะมืดค่ำก่อน ฝนก็มืดมาอีกแล้วค่ะ โอ้ สวยมากเลยค่ะ โอ้ สวยงาม สวัสดีค่ะ วิวสวยมากเลย เหนื่อยแล้ว พี่พลอยกับน้องน้ำเพชรก็พักก่อนนะคะ ช่วง <laughs> เดินมาไกล ยังอีกครึ่งหนึ่ง ครึ่งทาง ขาอ่อน แวะเติมน้ำมันพักผ่อนก่อนค่ะตอนนี้ก็อยู่ถึงหน้าศูนย์โค้ดแล้วนะคะ เหลืออีกประมาณ ครึ่งกิโลได้ไหมคะระยะทาง ประมาณอีกครึ่งกิโลค่ะถึงจะถึงที่พัก ตอนนี้น้องๆก็เหนื่อยกันค่ะ โดยเฉพาะช้างตัวเล็กน้องน้ำเพชรก็เหนื่อย พี่พลอยก็เหนื่อยเหมือนกัน แวะกินหญ้าก่อน วันนี้พี่เอื้องหลวงเดินไปก่อนแล้วนะคะ เดินเร็วค่ะวันนี้ เลยเดินไปก่อน พานตัวน้อยเหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมคะ <laughs> โอ้ย เหนื่อยค่ะ เดินไปทางนี้เลยนะ
เดินอ้อมไปเลย
ไปทางไหน
นี่ก็เดินอ้อมศูนย์อ้อมไปก็ได้เดินสาย รีแลกซ์ตัวเองไม่ต้องเป๊กมันมาก
เอาไม่เคยเนาะ
ลองทำไปเรื่อย
นี่นะคะ สวยงามมากเลยค่ะตอนนี้ ที่เพอนะคะแอบถ่าย กำลังหันตูดให้กันเลย กินหญ้ากันนะคะพักก่อน วิวตรงนี้ก็สวยงามมากเลยค่ะวิวสวย นี่นะคะ โอเคสวัสดีค่ะพี่พลอย จ้าสวยโอเคค่ะ เหนื่อยค่ะ สวัสดีค่ะลิงตัวน้อย สวัสดีค่ะ หายเหนื่อยหรือยังคะเดินทางต่อค่ะ เดี๋ยวจะมืดก่อนค่ะมืดมาแล้วนนฝน ไปกัน โอเค โอ้โห ไปกันเลย โอเค สวยงามมาก น้องพลอยจะกำลังจะเดินเข้าไปแล้วนะคะ น้องน้ำเพชรก็เดินตามมาแล้วนะคะ โอ้สวยค่ะ พักอีกแล้วนะคะยังไม่เดินค่ะ กินหญ้ากันต่อ เหนื่อย สวยงามมากวิว ไป ไปจะถึงที่พักอีก ไปกัน เพี้ยเพี้ย พี่พลอยไม่ยอมไปนะ ไปกัน โอเค ควานตัวน้อยของเราก็ไม่เหนื่อยเลย เฮ้ยรอก่อนนะสวัสดีค่ะ โอเค ไปแล้วนะคะ โอเค ค่ะ ตอนนี้น้องพลอยของเราก็กลับมาถึงที่พักแล้วนะคะ ก็เล่นน้ำอยู่ค่ะ ร้อนก็เล่นน้ำก่อนแป๊บนึง กินน้ำให้สบายใจก่อนนะคะ โอ้เป่าใหญ่เลย ร้อน เดินมาไกลค่ะ ระยะทางจากวังทะลุมาที่พักก็ไกลมาก ไปกลับประมาณ7 กิโลได้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ให้เขาอาบน้ำให้สบายใจก่อนนะคะ พี่พลอยร้อนมากเลยใช่ไหม เล่นน้ำเลย เป่า ค่ะ ตอนนี้น้องพลอยของเราก็ กินน้ำอยู่นะคะ ให้เขา ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องของน้องพลอย family ด้วยนะคะ หนึ่งกำลังใจของท่านกดติดตามให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราช่องน้องพลอย family นะคะ ขอบคุณค่ะ